สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สะเทือนตลาดทอง ราคาทองคำดิ่งแรงในรอบ สาม สัปดาห์ และนำการลงทุน แนะนำการลงทุนด้านทองคำรอบเช้าวันนี้ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยบริษัท จีแคป จำกัด ราคาทองคำอ่อนตัวลงจากระดับสูงสุดในรอบ สาม สัปดาห์ โดยแรงกดดันหลักมาจากการแข็งค่าของดอลลาร์ หลังเจ้าหน้าที่เฟดส่งสัญญาณชัดว่า การผ่อนนโยบายระยะใกล้ยังไม่ใช่ทางเลือกที่เร่งด่วน ความเป็นไปได้ของการลดดอกเบี้ยเดือนธันวาคม จึงถูกปรับลงจากเดิมเกือบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงราว สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตลาดกลับมาถือดอลลาร์มากขึ้น ในขณะที่ทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ไร้ผลตอบแทนถูกกดดันทันทีขณะเดียวกัน ความโล่งใจจากการเปิดรัฐบาลสหรัฐแบบชั่วคราว ลดความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย แม้ปัญหาการปิดรัฐบาลจะยังมีความเสี่ยงกลับมาอีกต้นปีหน้า แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะพยุงราคาขึ้นได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ